อย่างนี้เมื่อกี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายลีก็มาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะเนาะ เดินทางมาโดยเครื่องบิน ลงมาก็ได้คุณลุง คุณลุงคะ อันนี้รถมาจากไสคะเนี่ย
มาจากสนามบินครับ
โอ้ รับส่งอยู่สนามบินบ่คะ
ครับ
ไหนคุณลุงชื่อบริษัทใด เดี๋ยวยายลีสิ
นี่ครับ บริษัทนี่ครับผม
โอ้ นี่เด้อค่ะ มาใช้บริการลุง พอลงเครื่องแล้วออกมาประตูใดลุง
ประตู 3 ครับ
ประตู 3 เลี้ยวซ้ายหรือขวา
ประตู 3 เลี้ยวซ้ายครับ
เลี้ยวซ้ายกะสิมาเห็นบริษัทนี่เนาะค่ะ นี่รถอย่างหรูเลยค่ะ นั่งได้เจ็ดที่นั่งเนี่ยค่ะ
ครับ ยายลี เช่าขับเองก็ได้ครับ เช่าขับเองก็ได้
เช่าขับเองก็ได้เด้อค่ะเนี่ย เช่าเป็นคันแล้วก็ขับเที่ยวในเมืองอุบลก็ได้เด้อจ้า นี่ๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะลุง นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นให้ซอยโปรโมทให้เพิ่นแหน่ค่ะ ยายลีถ่ายแต่บริษัทเพิ่น เพิ่นลืมเปิดกล้อง <laughs> ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ยายลีว่าเพิ่นมาส่งพอดีหลานๆ อันบ่ว่างเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ รถเพิ่นนั่งได้เจ็ดที่นั่งค่ะ โอ้ เพิ่นให้นามบัตรไว้ค่ะ นี่ล่ะจ้ะ รถเพิ่นเจ็ดที่นั่ง ยายลีก็เหมามาค่ะ 8-9 โลนี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็คิด 200 ค่ะ ไปเหมารถผีทั่วไปก็ 300 ถึง 400 เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้า ไผมาเที่ยวเมืองอุบลบ่ต้องย้านค่ะ ลืมของได้ครบค่ะ นี่จ้ะ เพราะเพิ่นจะให้นามบัตรเบิดซุคน นี่ค่ะ ยายลีก็มาฮอดบ้านแล้ว อย่างปลอดภัยค่ะ ใช้บริการนกแอร์เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ